เพื่อนเคยภาวนาแล้วอยู่ดีๆ ทุกอย่างดับเงียบไปไหม ไม่มีภาพ ไม่มีเสียง ไม่แม้แต่ความคิด เหลือแค่ความรู้อย่างเดียว ภาวะนี้เรียกว่า นิมิตแห่งความว่าง ในพระสูตรกล่าวว่า เมื่อจิตรวมแน่วแน่โดยไม่มีอารมณ์ใด ๆ สิ่งทั้งหลายจะหายไป เหลือแต่ความรู้สึกตัวบริสุทธิ์ ไม่ใช่ลับ ไม่ใช่ฝัน แต่เป็นช่วงที่จิตหลุดออกจากความคิดโดยสิ้นเชิง หลวงปู่ดูลเคยสอนว่า เมื่อผู้รู้แยกจากผู้คิด จิตจะว่าง แต่ว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าเฉยๆ แต่คือว่างจากตัวเรา ว่างจากสิ่งที่ยึด ว่างจากโลกที่ใจเคยสร้าง บางคนกลัว เพราะเหมือนตาย แต่แท้จริงคือช่วงที่จิตใกล้ปัญญาที่สุด สิ่งสำคัญคืออย่าอยากให้เกิดอีก แค่รู้เฉยๆ แล้ววาง ความว่างในนิมิตไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่คือประตูที่เปิดให้ใจ เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดดับอยู่ในความรู้ เมื่อใจไม่ยึด แม้ผู้รู้ก็ไม่มี เหลือแต่ธรรมที่เป็นธรรมเท่านั้นเอง เพื่อนล่ะเคยสัมผัสช่วงที่ทุกอย่างดับ เหลือแค่ความรู้ไหม ตอนนั้นรู้สึกยังไง กลัว ว่าง หรือสงบที่สุดในชีวิต มาเล่าสู่กันฟังครับ